สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย ในคลิปนี้แอดมีงานมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ เป็นงานของบริษัทซิโคนี่ที่บางปะกง รับอายุ 18-35 ปี รายได้มากกว่า 553 บาท/วัน โดยบริษัทซิโคนี่อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งอยู่เลขที่ 82/4 สวนอุตสาหกรรมบางปะกง ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ต้องการรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต ผ่านบริษัทถุงเงินซับคอนแทคจำกัด คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เพศชายหญิง อายุ 19-35 ปี เพศชายไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารเขาก็รับนะคะ วุฒิม.3 ขึ้นไป สามารถทำงานเข้ากะได้ สามารถทำงานล่วงเวลาได้ ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้า ต้องฉีดวัคซีนโควิดครบ 3 เข็ม ไม่รับคนเก่า รายได้และสวัสดิการนะคะ ค่าจ้าง 336 บาท/วัน OT 63 บาทต่อชั่วโมง ทำงานวันหยุด 84 บาทต่อชั่วโมง OT วันหยุด 126 บาทต่อชั่วโมง ค่าอาหาร 30 บาทต่อวัน ค่าอาหารช่วง OT 30 บาทต่อวัน ค่ากะดึก 100 บาทต่อวัน เบี้ยขยัน 500 บาทต่อเดือน มีประกันสังคม มีการปรับบรรจุเป็นพนักงานประจำ 2 อาทิตย์เปลี่ยนกะนะคะ วันทำงานคือวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดวันเสาร์เว้นเสาร์นะคะ บริษัทมีรถรับส่งหลายสายนะคะ การจ่ายค่าจ้างออกเป็นเดือนนะคะ เงินออกทุกสิ้นเดือนผ่านธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 094-415-0656 คุณยุนะคะ 065-924-6509 คุณโบค่ะ หากใครสนใจสามารถเขียนใบสมัครได้ที่จุดรับสมัครงานของซับคอนแทคถุงเงินได้ที่หน้านิคมอมตะนครนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ชมกันในโอกาสต่อไปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ